สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องตาลนะคะ เป็นคนไทยใหญ่นะคะ หนูจะมาเป็นคำพยานเกี่ยวกับแม่ของหนูนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ การเจิมของพระเจ้าและเจิมจากผ้ามีจริงๆค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ ที่เมื่อสองสามเดือนที่แล้ว แม่หนูล้มนะคะ ล้มแล้วก็คือแม่หนูลุกไม่ได้เลยนะคะ นอนอยู่บนที่นอนเลย ลุกไม่ได้เลยค่ะ ทีนี้ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ น้องชายกับน้องสาวเขาจะกลับบ้านแล้วก็ไปดูแลแม่ค่ะ เขาไปเยี่ยมแม่ที่บ้านแล้วก็ไปดูแลแม่ค่ะ ทีนี้ก็หนูก็มาวันอาทิตย์ใช่ไหมคะ น้องจะกลับวันที่วันจันทร์อะไรเนี้ย น้องเขาจะกลับวันจันทร์หนูมาวันอาทิตย์ ทีนี้ก็หนูก็ได้ได้ขอผ้าอันที่หนูเอามานมัสการพระเจ้าทุกอาทิตย์เนี่ยค่ะ พอดีคือพระเจ้าก็ขึ้นมาในใจว่า อ่า เอาผ้าส่งไปให้แม่สิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หนูก็เลยตัดสินใจ มอบผ้าสิ่งผืนนั้นอะผ้าใหม่นะคะ แล้วก็มอบผ้าสิ่งเหล่านั้นอะไปให้อาจารย์คมเอกและอาจารย์หน่อยวางมือให้ว่า อาจารย์คะวางมือให้ไปรักษาแม่ของหนู เพราะว่าแม่ของหนูล้มแล้วก็ลุกไม่ได้ค่ะ ทีนี้ก็อาจารย์ให้อาจารย์อธิษฐานเผื่อแม่หนูอะไรเงี้ยค่ะ ทีนี้ก็อาจารย์เขาก็ได้อธิษฐานเผื่อแล้วก็วางมือให้ พอทีนี้น้องชายกับน้องสาวไปที่บ้านนะคะ ไปพม่านะคะ ทีนี้ก็เอาผ้านั้นนะไปให้แม่ ให้แม่ในคลุมหน้าอกไว้ ให้แม่ห่ม ให้แม่คลุมหัวคลุมคออะไรเนี้ยค่ะ ทีนี้แม่ก็ทำ แล้วก็น้องชายไปได้แค่สองวันสามวัน แม่ก็ลุกเดินได้เลยอะไรเนี่ยค่ะ ก็ดีใจมากค่ะ ขอบคุณพระเจ้านะคะ การเจิมพระเจ้าผ่านจากผ้าจริงๆค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ถวายเกียรติแด่พระเจ้าเพียงผู้เดียวค่ะ แม่หนูก็หายปกติเลยค่ะตอนนี้ แล้วก็น้องชายน้องสาวก็กลับมาทำงานขึ้นเหมือนเดิมแล้วค่ะ ไปดูแลแม่ประมาณสองเดือนนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องลูกสาวนะคะ ลูกสาวหนูชื่อคนเล็กอะค่ะ น้องมิ้งนะคะ ตอนนี้ถึงเมื่อเขามาอยู่เบธเอลนะคะ เมื่อมาอยู่เบธเอล ชีวิตของเขาเนี่ยคือการที่เขาเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะไม่เชื่อฟัง ดื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าตอนนี้คือน่ารัก พระเจ้าเปลี่ยนเขาเชื่อฟัง แล้วก็ไม่ดื้อเลยค่ะ น่ารักมาก เป็นเด็กที่พูดง่าย สอนง่าย แล้วก็พูดภาษาจีนก็ได้คล่องขึ้นเยอะมาก แล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ คือไปสอนให้แม่ ให้แม่พูดตามอะไรนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ แล้วก็พระเจ้าก็ ให้สุขภาพของเขาแข็งแรง เป็นเด็กที่น่ารักมาก พระเจ้าเปลี่ยนแปลงเขาเยอะมากค่ะ คือพระคุณของพระเจ้าที่เปลี่ยนเขาขนาดนั้นค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้าทุกกรณีนะคะ เพราะว่า ไม่มีที่ไหนถ้าหนังพ่อหรือแม่เปลี่ยนเขาไม่ได้เลยค่ะ มีพระเจ้าเท่านั้นที่จะเปลี่ยนเขาได้ค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้าอย่างมากมาย ถวายเกียรติแด่พระเจ้าเรื่องนี้ แล้วก็พระเจ้าอวยพรอาจารย์คมเอก อาจารย์หน่อย แล้วก็อาจารย์ดา และอาจารย์หมอนะคะ แล้วก็อาจารย์ทุกๆท่านนะคะ ที่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะคะ ก็ขอพระเจ้าอวยพรและเสริมกำลังใจความนะคะ รักทุกคน